นี่คือเรื่องราวของ Sandile Shezi เทรดเดอร์อายุน้อยที่สุดแต่มีทรัพย์สินมากที่สุดในแอฟริกาใต้ ที่นำแนวคิดพฤติกรรมการซื้อมัฟฟินของลูกค้ามาประยุกต์ใช้ในการเทรด Forex แต่กว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จในตลาดแห่งนี้ ชีวิตในวัยเด็กของ Sandile Shezi ก็ถือว่ามีต้นทุนติดลบตั้งแต่เกิด แต่เขาเปลี่ยนต้นทุนติดลบให้ประสบความสำเร็จได้อย่างไร เรามาหาคำตอบพร้อมกันครับ
Money Art เรื่องราวการลงทุนที่มากกว่าแค่ผลกำไร
Sandile Shezi เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ทางตอนใต้ของเมืองเดอร์บัน ในแอฟริกาใต้ เขาเกิดในครอบครัวที่มีฐานะปานกลาง แต่ถ้าเทียบกับเพื่อนร่วมห้องเรียนก็ถือได้ว่า เขาไม่ได้มีชีวิตที่ดีกว่าเด็กคนอื่น นั่นจึงทำให้ตอนอายุ สิบสอง ปี เชซีต้องขายมัฟฟินเพื่อหาเงินส่งตัวเองเรียน และขณะเดียวกันเขาก็เริ่มมองหาหนทางที่จะทำให้รายได้ของเขามากกว่าเดิม เมื่ออายุ สิบสี่ ปี เขาก็เก็บเงินจากการขายมัฟฟินและอาชีพเสริมได้จำนวนหนึ่ง ก่อนจะเริ่มศึกษาเรื่อง Money Management ด้านการบริหารเงิน ซึ่งจุดนี้ถือเป็นความแตกต่างจากเทรดเดอร์จำนวนมาก เพราะเขาเลือกที่จะบริหารความเสี่ยงก่อนการลงทุน และเมื่อศึกษาเรื่อง Money Management ได้พอประมาณ ทางเชซีก็เริ่มมองหาโอกาสทางการลงทุน จึงพบกับการลงทุนในตลาด Forex ตั้งแต่การซื้อขายสกุลเงินทั่วโลก หรือเรื่องทองคำ หลังจากนั้นเชซีก็ใช้เวลาศึกษาพฤติกรรมตลาดนานพอสมควร เพราะเขาเชื่อว่าตลาด Forex ก็มีพฤติกรรมเหมือนผู้บริโภค แค่จับจังหวะหรือพฤติกรรมของมันให้ได้ แล้วเข้าให้ถูกที่กับถูกเวลา หลังจากใช้เวลาศึกษาเป็นปี เขาก็เริ่มทำบางสิ่งที่เรียกว่าความเสี่ยง เมื่ออายุ สิบห้า เชซีนำเงินเก็บทั้งหมดของตัวเองไปซื้อขายสกุลเงิน แน่นอนว่าเขาเข้าใจถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น แต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนความคิดของเขา และจากการลงทุนในครั้งนั้น Sandile Shezi ก็คว้ากำไรจากตลาด Forex เป็นจำนวนมาก เมื่อการลงทุนไปได้ดี Sandile Shezi ก็ถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิต เพราะเขาต้องพบเจอกับสถานการณ์การตัดสินใจที่ล่อแหลมที่สุดครั้งหนึ่งในการลงทุน เขานำเงินเก็บทั้งหมดและนำเงินค่าเทอมของเพื่อนที่ฝากเอาไว้ ไปลงทุนในตลาด Forex มาถึงจุดนี้ คุณผู้ชมคิดว่าผลมันจะเป็นยังไงครับ คำตอบก็คือมันเป็นไปตามการคาดการณ์ของเขา Sandile Shezi สามารถทำเงินได้สูงถึง สองจุดสาม ล้านเหรียญสหรัฐในวัย สิบห้า ปี จนถือเป็นเทรดเดอร์ที่อายุน้อยที่สุดที่ทำกำไรสูงสุดในแอฟริกาใต้ และเขายังคงเทรดต่อไปเรื่อยๆ โดย key message ของเขาไม่ได้อยู่ที่ความถี่หรือการออกไม้ให้เยอะๆ แต่มันอยู่ที่การจับพฤติกรรมของตลาด และการบริหารความเสี่ยงตามหลักการของ Money Management และเมื่อเข้ามหาวิทยาลัย เขาก็กลายเป็นนักลงทุนที่มีอายุน้อยที่สุดในทวีปที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด แต่ดูเหมือนว่าความตั้งใจของเขาไม่ได้หยุดแค่การสร้างผลกำไรนะครับ เขาร่วมกับจอร์จ ฟานเดอร์ลีดนักลงทุน Forex ที่มีชื่อเสียงอย่างมากในทวีป เพื่อร่วมกันก่อตั้งบริษัท Global Forex ซึ่งคุณผู้ชมเคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับ เมื่อถึงจุดหนึ่งของคนที่ประสบความสำเร็จ มักจะตอบแทนสิ่งดีๆคืนสู่สังคม ในแบบที่เขาไม่เคยได้รับในวัยเด็ก เพราะ Sandile Shezi ได้ก่อตั้งมูลนิธิที่ช่วยขัดเกลาความคิดของเยาวชนในประเทศให้รู้จักการลงทุน พร้อมๆกันนั้น มูลนิธิของเขาก็ผลักดันเรื่องการตรวจสุขภาพของคนในบ้านเกิด เขาผลักดันให้เด็กแอฟริกาใต้เข้าถึงการศึกษาทุกระดับเพื่อส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชน และมันยังสะท้อนไปสู่การเพิ่มผลิตภาพในภาคเศรษฐกิจของประเทศ ปัจจุบัน Sandile Shezi ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่า เขาจะทำให้เด็กในประเทศเข้าร่วมมูลนิธิมากกว่า สองแสนห้าหมื่น คน เพื่อให้เด็กเหล่านั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีตามหลักหมายของเขา คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าเรื่องราวของ Sandile Shezi เป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะสิ่งหนึ่งที่เขาแสดงให้เห็นชัดเจนเลยก็คือ ความมุ่งมั่นและความรู้จริง เริ่มตั้งแต่ช่วงขายมัฟฟิน เขาก็ลงมือศึกษาขั้นตอนการทำและสูตรต่างๆด้วยตัวเอง หรือแม้กระทั่งก่อนการลงทุนในตลาด Forex เขาก็ศึกษาคลุกคลีกับมันอย่างจริงจัง จนมั่นใจในระดับหนึ่งแล้วว่าเราพร้อมจึงค่อยลงสนาม เพราะหัวใจของการลงทุนทุกประเภทไม่ได้อยู่ที่คุณจะมีเงินทุนมากเท่าไหร่ แต่มันอยู่ตรงที่สภาวะอารมณ์ของนักลงทุนต่างหาก ดังประโยคที่ว่าชนะตลาดไม่เท่ากับชนะใจตัวเอง เพราะจิตใจอารมณ์ของมนุษย์คือสิ่งที่เอาชนะยากที่สุดนั่นเองครับ และเราก็หวังว่าเรื่องราวของ Sandile Shezi จะเป็นแรงบันดาลใจให้เทรดเดอร์ Forex ชาวไทยทุกท่าน มีความมุ่งมั่น พร้อมกับหาความรู้ก่อนการลงทุนในตลาด Forex อยู่เสมอ และไม่แน่วันข้างหน้าคุณก็อาจเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในตลาดแห่งนี้ก็ได้ครับ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้ วันนี้ สวัสดีครับ